ครับผมนี่หูมันนี่เกี้ยงมินลินเลยนี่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 มือนี่บ่ได้ใส่ปากหูครับมือนี่ใส่ตามทางใส่ตามทางใส่ไปพี่อึ๊บ พี่ครับพี่ นี่เงี้ยขี่กระไต้ เงี้ยขี่กระเอ้า เรียบร้อยครับหลังนี้เรียบร้อยนี่นี่นี่ ข้างนี้ล่ะเอ้าข้างนี้ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่ห่าของพ้นนี่เป็นยังไง เอ้า เรียบร้อยอีกแล้วครับเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ปัญญาเทครัวละมั้งนี่ สวัสดีครับพบกับผมในซองสร้างจ้อยครับผม พาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับผม <laughs> คลิปที่แรกได้หนูน้อยสามตัว <laughs> คลิปนี้จะจะเป็นยังไงครับ นี่สร้างวิเพิ่งกลับมาน้ำครับคลิปนี้สร้างวิตามมาที่หลังครับผมเห็นสร้างวิขึ้นไปทางพุ่นสร้างจ้อยจะขึ้นไปทางนี้ครับผม สลับกันสสบายก้อนสร้างวิไปทางนี้ สบายก้อนสร้างจ้อยไปทางนู้นที่นี่มือนี่สลับกันครับ มือนี่กับมาได้กลับวงเดือนคือเก่าครับผมวงเดือน อ่าโมแน่โมโมแน่เนื้อขี่กระต่ายแน่เนื้อบักหอยแน่ครับผมนี่ ได้บักหอยมาน้ำนี่ ได้เนื้อบักหอยมาพร้อมครับผมนี่ใส่สลับกันไปนะครับเนาะยี่สิบหลังยี่สิบหลังก็แล้วก็แล้วก็กับฟาลันจิ๋ว นี่ครับกับฟาลันจิ๋วน้ำ มือนี้เอามาเพิ่มครับเอามาสิบหลังเลยมือนี้ <laughs> แบกจนหลังแอนน่ะ ช่วงนี้ก็เกือบสี่โมงแล้วครับผม ตั้งจอยเลิกงานมากัน เกือบสี่โมงแล้ว มันจะสี่แล้วมันจะขับตะเวนผุนตะเวนค่อยต่ำนะ อยู่นี่ก็เห็นหูนึงครับผมนี่เห็นหูนึงได้ใส่ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวสั่งจ้อยให้เบิ้งครับผม ครับผมนี่หูมันนี่เกี้ยงมินลินเลยนี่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 มือนี่บ่ได้ใส่ปากหูครับมือนี่ใส่ตามทางใส่ตามทางใส่ไปพี่อึ๊บ พี่ครับพี่ นี่เงี้ยขี่กระไต้ เงี้ยขี่กระไต้น้ำยากันมดเฮาครับอันนี้นี่ตัวนี้ครับผมอ่า เดี๋ยวรอรุ่นกันมืออื่นครับผมนี่ ครับสภาพไม้ก็ได้ พูนสังวิพุ่นพุ่นสังวิไปพุ่นแล้วครับพุ่นโดงโดงขึ้นไปพุ่นแหละ สังจอยสิไปทางนี้ครับทางรถเกี่ยวนี่รถเกี่ยวยังไม่ขึ้นเลยครับมื้อนี้ พากันลงมาแล้วไปครับไปหาแซงก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำครับผม เจอหูอีกแล้วครับเจอหูอีกแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวสังจอยให้เบิ้งครับ ตัวนี้สิใส่เป็นอ่าเนื้อขี้ไต้กับบโมนี่ตัวนี้ จังจอยกับโมแน่บโมแน่ครับเนื้อขี้กระไต้น้ำยากันมดเท่านี่แหละ กับโมแน่บโมแน่นี่ได้จับปูมาได้อีกสองตัวดิช่างจ้อยก็ใส่ไปเรื่อยของช่างจ้อยเลยแหละครับผม <laughs> พ่ออีกหูหนึ่งจักกี่อยู่บ่อยู่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวรุ่นเบิ้งมันน้ำยาสามปืด น้ำยากันมดเฮาครับผม โมแน่บ่โมแน่ก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วโอ้เสียงรถเกี่ยวยังไม่ขึ้นเลยครับ ช่างจ้อยลงมาเลยถึงช่างวิไปพูดแล้วช่างวิพุ่น ยังโดงๆไปทั้งพุ่นแหละ เอาขึ้นกลับเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ลงไปโลดครับเอาเนี่ยวางมาโลดปากหูเลยนี่เอา เอาจังซี่เลยแหละ จะเอาจังซี่เลย ออกมากับโผล่หัวออกมากับหอมห้วยๆกับล่ำด้วยแหละ มับเลยเอาเอาออกเป็นแปดเลย นี่นี่ครับผม แค่นี้แหละเดี๋ยวผูกไว้จักหน่อยครับผมเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวสิค่ำแล้ว นี่ รถเกี่ยวยังไม่เคยครับนี่ นี่ครับฮูฮูฮู โอ้โหนี่ครับผมนี่อ๋อ ช่างจ่อยก็เหลือกับสองหลังสุดท้ายกับฟ้าลั่นจิ๋วนี่ช่างจ่อยใส่ถิ่มไว้แถวนี้นะครับนี่โอ้โหนี่ห้อยเมือกเลยครับนี่ โอ้นี่เมือกเลยนี่ โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้ให้มันกินหอยด้วยกินหอยด้วยนี่ครับผมนี่อือเดี๋ยวช่างจ่อยใส่ไว้แถวนี้นะครับผมนี่ เอาช่างจ่อยขอตัวใส่กันครับโอ้โหหูหูหู โอ้โหครับผมเดือดบกมุง ครับผมนี่หมอกช่างจ่อยที่ตายเบิ่งกันรถเกี่ยวเมื่อกี้นี่ครับผม เก้าหลังเก้าหลังงัดไปเลยงัดไปเลยนี่ครับผมนี่ เออตอนเช้ามันยังยามง่ายนะครับเนาะช่างจ่อยไปเห็นงานเช้าครับผม นี่ความหวังของเขาได้จากแต้มจากโตก็เอาแล้วนี่ นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันครับผมช่างจ่อยใส่เสร็จเรียบร้อย กับวงเดือนยี่สิบหลัง ครับฟ้าลั่น กับฟ้าลั่นสิบหลังครับผม <laughs> งัดไปเลยครับแบบนี้เลยนี่ใส่แบบช่างจ่อยเลยนี่เออ จากเต็มจากตัวเอาครับผมพอได้อยากได้กินก็เอาแล้วไปครับกลับบ้านกันก่อนครับผมมื้ออื่นเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับผม <laughs> พาออกมายามหนูแต่เช้าเลยครับผมมื้อนี้ สั่งวิเพิ่นพาออกมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ไปดูจุดแรกกันก่อนครับสองหลังสองหลัง เป็นฟ้าลั่นจิ๋วหลังหนึ่งครับ กับวงเดือน เหยื่ออะไรนะตรงนี้เหยื่อนะเหยื่อขี่กระต่ายว่าหลังนี่ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงผีมั้ง มันบอก เสือหลงมอง ไปรุ่นกันต่อครับผม เมื่อกี้นี่หลงมองนึกว่าจะกลับเสียซะแล้วตอนนี้ต้องที่ช่างจ่อยเปิดกล้อง ที่ช่องที่ถ่ายหูให้เบิ่งครับ หูมันอยู่นี่เลย แต่ช่างจ่อยใส่ไว้พี่ครับผม เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร อ้าวเฮ้ย เฮ้ยกลับเสียนี่หว่าเฮ้ยแม่นบ่ แม่นบ่มันกลับเสียบ่ รู้จะว่าหลงอีกนะกลับเสียได้แบบนี้แบบนี้กลับเสียครับผมแบบนี้ หืม ช่วยผูกไว้อยู่ด้วยล่ะ ได้ล่ะ หืมไปไหนแล้ว เอ้า เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยพี่ยุพี่ดำคลือดำคลือนี่ นี่เรียบร้อยครับผมนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยนี่เอาเก็บเก็บ แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วโอ้โห ไส้สวยครับผมไส้สวยไส้ไงเลย มา โอ้ตัวนี้สื่อกับโบโมครับนี่กับโบโม อืมกับโบโมครับผมนี่ เบื้องไส้ครับผมโอ้โหสวยครับนี่นี่ ว่าแล้ว อ่านถุงหมานบนตกตารางแล้วถุงหมานเอามาสองถุงผู้ใดครับมื้อนี้เอามาสองถุงเลยถุงหมานน่ะ นี่ กับโบโมกระถือกนะครับกับโบโมกระถือกนะจ๊ะ เอา เรียบร้อยครับผมนี่ ใส่สวยๆเลย ไปกันต่อครับ ไปรุ่นกันต่อครับผม โพนน้อยๆกลางนา เกือบสิบหลังอ่ะสังจอยใส่ไปเนี่ย หกเจ็ดหลังหมดแล้วมั้ง จะมีจะมีแต้มมีโตหายจัก แต้มจักโตปะ เดี๋ยวไปรุ่นกันเบิ่งครับอยู่มุมนี้เลยสองหลัง เป็นยังไง เอ้า เรียบร้อยครับหลังนี้เรียบร้อยนี่นี่นี่ ข้างนี้ล่ะเอ้าข้างนี้ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่ นี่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 โอ้โหสองหลังคู่เลยครับเก็บทีเดียว บนหน้าเสื้อครับถือสองหลังติดเลย โอ้สองหลังติดกันเลยครับผม สองหลังติดกันเลย อันนี้เนี่ยขี่กระต่ายครับผม โอ้นี่เขามีห้อยเลียด้วยเดี๋ยวแสดงว่ามีตัวอีก อันนี้เหยื่ออะไรเหรออันนี้เหยื่อ โอ้อันนี้เหยื่ออีปูครับอันนี้เหยื่อปู นี่ สองแต้มสองตัวสิเลยครับผมนี่ มาบ <laughs> สามแต้มแล้ว ถือสองหลังติดกันเลยครับห่างกันแค่ศอกเดียว <laughs> โอ้สุดยอดครับสุดยอด เนี่ยเป็นเนื้อปูก็เนื้อขี่กระต่ายครับผมเนื้อขี่กระต่ายน้ำยากันมดก็เนื้อปู กับโมดิฟายทั้งสองหลัง ไปกันต่อครับผม เก็บไม้ออกก่อน ไปรุ่นกันต่อครับห่างจากหลังนั้นมาวาหนึ่ง อีกสองหลังครับเอ้าพุ่นเห็นแต่ไกลแล้วครับพุ่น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 ฟ้าลันจิ๋วโดนแล้วโดนแล้วพุ่น ฟ้าลันจิ๋วกระถือครับผมเอ้า หลังนี้กระถืออีกแล้วครับโอ้โห โอ้ดูฟ้าลันจิ๋วกระถือครับผมโอ้โหหนูควักครับผมเอาโปดโปดเก็บครับเก็บ ฟ้าลัน หกเดือน โอ้ตอนเบิ้งคือจะบ่มีหนูครับผมตั้งใจเห็นห้อยเคี้ยห้อยโกยห้อยห้อยกัดครับผม เห็นห้อยกัด นึกว่านึกว่าแต่หนูจะบ่เยอะครับ โอ้อันนี้ก็กับโบโมครับนี่กับโบโมเนี่ยขี่กระต่ายเหมือนเดิม หนึ่งแต้มโอ้ติดสี่สี่หลังเลี้ยง โอ้ปลาลันจิ๋วก็ยังถือครับผมนี่ อืม ปลาลันจิ๋วครับผม ปลาลันจิ๋วหลังแรกก็ถือเลย ยังเหลืออีกครับเหลือฟังโพนอยู่ฟังพูนอีกโพนโพนนี่ได้สี่โตแล้วครับก็เหลือไปตั้งพูนอีก นี่ครับผม งามๆเลย มา ห้าแต้มนะมือนี้นับหางครับนับหาง บ้าหมานนะหมานหมานหมาน โอ้ฟาลาจิ๋วกับหมานแล้วครับผมนี่ นี่ ผู้ใดอยากได้ที่สั่งจ้อยทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยครับเด้อตรงคำว่าเพิ่มเติมครับผม เก็บไม้ออกครับเพื่อคนใหม่เพิ่นมาเพิ่นจะได้ ว่ายังบ่มีไผ่ใส่นะครับเนาะเป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่ง <laughs> เก็บไม้ออกก่อนไป ครับผมเมื่อกี้ถืออยู่ตรงนี้ครับนี่หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้หลังหนึ่งครับนี่ มาเบื้องหลังนี้กันครับผม หลังที่ห่าของพ้นนี่เป็นยังไง โอ้เรียบร้อยอีกแล้วครับเรียบร้อยอีกแล้วโอ้ปัญญาเทครัวละมั้งนี่ เอาปวดปวดครับผม กับเก่าเมื่อกี้นี่ที่เถือกยังไม่ได้ใส่กระเป๋าเลยครับผม หลังนี่หมานอีกแล้ว หลังนี้น่าจะเป็นเนื้อปูครับ กับโบโมครับนี่กับโบโม เนื้อปู ครับไส้เดียวกันครับผมนี่รุ่นเดียวกัน แต้มที่หกนะครับผมนี่ ไปกันต่ออยู่ข้างโพ้นนี่ยังเหลืออีกสองสามหลังมั้ง ไปลุ้นกันต่อครับฮะ เนี่ย หลังที่หกครับผมหลังที่หก เอ้าถือครับผมถือถือ ถืออย่าง โอ้ฟาลันจิ๋วฟาลันจิ๋วเดี๋ยวสังจอยขอจัดการกันครับผม เรียบร้อยครับ รุ่นเดียวกันเลยหกหลังติด ยังเหลืออยู่หลังหนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าโพ้นนี่ทั้งโพ้น เจ็ดหลัง เจ็ดหลังที่แปดหลังนี่แหละว่ามันจะถือเบิร์ดบ่ <laughs> ไป อันนี้ถือฟ้าลัดจิ๋วครับผม ไปรุ่นจุดสุดท้ายกันครับเก้าหลังมั้งแปดเก้าหลังที่ช่างจ่อยถ่ายเบิ่งหมู่บ้านนี่ครับผม โอ้โหมันสมใส่นี่เบิดเลยครับสมใส่นี่เบิดเลย ใกล้ๆติดๆกันศอกเดียวศอกเดียวครับผม จะเป็นอย่างไร เบิ่งหลังนี้หลังนี้ก็ดู อ๋อเงียบกริบครับผมเนี่ยเดี๋ยวยามไปก่อนยามไปก่อนแล้วค่อยเก็บถ้ามันบ่ถือ นี่ครับผมเงียบกริบครับผม อีหยังวะ หมายยังงามครับผม หมายยังงาม อยู่นี่อีกหลังหนึ่งนี่ เงียบกริบครับผมช่างจ่อยใส่ดักไว้นี่ แม่นบ่แม่นที่นี่ฟ้าลันจิ๋วนี่ เออ เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้ รถเกี้ยวยังไม่ทันขึ้นครับผมหมู่บ้านนี่ นี่ ฟ้าลันจิ๋วครับผมเงียบกริบ เอา เอา คือเป็นอย่างซี่เอา อันนี้เงียบกริบครับผม นี่ ฟ้าลันจิ๋วบ่ทำงานเลยครับคันนี่หมายังงามโอ้โห มองนี่แหละครับช่างจ่อยคาดว่ามันสิได้หลาย เออ บ่คิดว่าเป็นหม่องโพ้นผู้ดิ อ้าวยังดีครับผมยังมีเจมีโจอยู่หลังสุดท้าย <laughs> ฟ้าลัดจิ๋วนี่ โอ้โหบักใหญ่เลยครับผมใส่โลอ่ะ เออเดี๋ยวช่างจ่อยเก็บกันครับ ยังดีครับผมโอ้โหยังมาถึงหลังสุดท้ายฟ้าลัดจิ๋วโอ้โห ใส่โลครับสวัสดีใส่โลบักใหญ่เลย นี่ครับฟ้าลัดจิ๋วนี่ <laughs> โอ้ นี่ครับผมหมานอยู่ครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ตัวละเก็บแปดตัวแล้วมั้ง เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มสรุปโซนครับช่างจ่อยขอเก็บกับดักกลับขึ้นไปก่อนยิ่งดียิ่งถึงหลังสุดท้ายครับฟ้าลัดจิ๋วครับผมผู้ใดอยากได้นี่ครับช่างจ่อยทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยเด้อ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว กดคำว่ากดคำว่าเพิ่มเติมครับผมมันจะไหลไปหาร้านค้าเพื่อน ถึงทุกอย่างครับดักตามทางที่เลี้ยงตามทางครับผม ไปเดี๋ยวเก็บกับดักครับ ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยกับเบิ้งเบิดแล้วครับเก็บเบิดเรียบร้อยมาเบิ้งผลงานกันครับคุณอะโอ้โห แปดเก้าโตครับ โอ้โหโพดเดียวนะครับ เจ็ดโตนะครับโพดเดียวเนี่ย โอ้สุดยอดครับผมมื้อนี้ปลาลาจิ๋วเขาก็ทำงานครับมื้อนี้ปลาลาจิ๋วทำงานสองแต้มนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานใกล้ๆครับผม ครับผมนี่ผลงานของเขา เก้าแต้มเก้าโตครับผมเหยื่อขี่กระต่ายน้ำยากันหมดแน่เหยื่อปูแน่ครับนี่ โอ้มันลั่นพลาดอยู่หลายหลังอยู่ครับสองสามหลังครับผมนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแต้มเก้าโตครับผมโอ้โห ใส่สวยๆเลยครับผมนี่ ใส่สวยๆเลยหมานคักพ้นเดียวเลยก็เจ็ดแต้มนะครับผมโอ้โห ครับผม ช่างจ่อยก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเออเดี๋ยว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  บัดห้ามีคนอยากได้บัดห้ามีคนอยากได้ นี่ครับ กับฟ้าลั่นจิ๋วกับวงเดือนบโมกับโมครับผมช่างจ่อยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเด้อ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องน้อยๆหานั่นหาอะไรกันลองเข้าไปกดเบิ่งครับกดไปมันสิแล่นไปร้านค้าเขาพูดละ <laughs> โอ้หมานคักครับมื้อนี้หมานคักเก้าแต้มเก้าตัวเอ้า ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกลาไปสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้โห เข่าเก็บครับผม